สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
หนูจะมาเก็บแตงค่ะ บอกสิ
หนูจะมาเก็บเก็บแตงค่ะ
ดูแตงนะคะ มีลูกสวยๆค่ะ
เฮ้ย
เดี๋ยว
มีแมงปอด้วย
เออหนุนแตง พาอีขี้ดื้อมาเก็บแตงอีกอ่ะ
แมงปอลายทหาร
มันครับ บักแตง โอ้ยดกเป็นดกพี่น้อง พอได้อยากพอได้กินอยู่ครับ บักแตงอ่ะขี้ดื้อใส่ถุงสิ อืมจะลูกใหญ่ๆอ่ะ
มีแต่ลูกใหญ่ๆทั้งนั้น
โอ้ยพุ่น ทิ่มคือลืออยู่พุ่น บักน้อยบักใหญ่หนึ่ง ดันรู้สึกหยับเคี้ยมัน เออเห็นเคี้ยแตงมันนั่นอ่ะ
เชี่ยอยู่ตรงนี้เหรอ
นู่น เคี้ยแตง รู้จักว่าเคี้ยแตง
รู้จ้า
อ่ะ พุ่นครับอันลูกหนึ่ง อุ้ย
ลูกเจ็บเจ็บ
เจ็บเจ็บบ่ อ่าพุ่นน่ะบักแตงครับมันต้นไม้งามๆอ่ะคิดดิ
มัน เอิ่มเลอะเลอะ
โอ้ยพุ่นน่ะโคโรเคเลียอยู่ครับพี่น้อง เห็นไหมนั่น พี่ เฮ้ย
เลอะ
เบิ่งเอาเบิ่งเอาพี่น้อง พุ่น บ่ได้มาเก็บสองมือสามมือเลยนี่ ดกเป็นดกเอาคิดดิ ฮะ
โอ้ยลูก
เยอะมากเลยใช่ไหม
ใช่
อืม
เยอะมาก
เบิ่งเอาครับมือนี้ ผลงานครับใส่ได้หลายบ่ คือเบิ่งกันหน่อยเอ้ยได้หลายครับ จะกลับบ้านแล้วนะคะขอบคุณค่ะเร็ว
ขอบคุณค่ะ
กลับบ้านแล้วค่ะแค่นี้นะคะบอกด้วยสิเอา
อืมกลับบ้านแล้วค่ะแค่นี้นะคะ
อืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยค่ะ ฝาก
ฝากกดไลค์ติดตาม
กดแชร์
อะไร กดแชร์ด้วยค่ะ
ค่ะ